งานของผมคือการให้โอกาสคนที่สังคมไม่อยากให้อภัย คนที่เคยพลาด คนที่หาทางเริ่มต้นใหม่ ผมชื่อเอก เป็นพนักงานคุมประพฤติ คุณคิดว่าพนักงานคุมประพฤติทำอะไร คุมคน จับผิด คอยจ้อง วันนี้ผมอยากให้คุณได้เห็นอีกด้านหนึ่ง งานของเราไม่ได้อยู่ในแฟ้มเอกสาร แต่มันอยู่ในชีวิตของคนที่เราช่วยให้เขาเปลี่ยนเส้นทางได้ เราเป็นคนช่วยพวกเขาให้เห็นคุณค่าในตัวเอง และช่วยผลักดันให้เขากล้าฝัน เราเชื่อว่าโอกาสในการศึกษาคือกุญแจสำคัญในการเริ่มต้นใหม่ เราไม่เพียงแค่ดูแลในแง่ของกฎหมาย แต่ยังช่วยเชื่อมโยงพวกเขากับหน่วยงานที่สามารถให้การสนับสนุนด้านสังคม บางคนอาจต้องการโอกาสใหม่ในชีวิต เราจึงช่วยแนะนำและพาพวกเขาไปยังสำนักงานจัดหางาน เพื่อค้นหาอาชีพที่เหมาะสม พนักงานคุมประพฤติ คือคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนคนหนึ่ง เพราะเรามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชีวิต ให้เขาก้าวต่อไปอย่างมั่นคง โอกาสเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เกิดขึ้นบ่อยๆในวันนี้ คุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมอยู่ตรงนี้จะช่วยคุณก้าวต่อไปข้างหน้า พนักงานคุมประพฤติ เราทำงานด้วยหัวใจ เพื่อสร้างสังคมแห่งโอกาส